สวัสดีครับผมนะครับ เจอกับผม Promtp อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับกับผมนะฮะมาอยู่กันที่ Toyota PS Enterprise โชว์รูมรังสิตคลอง2นี่เองนะครับผมนะฮะ วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวรถกับ Toyota Yaris แต่ตัวคันที่เห็นเนี่ยอย่างด้านซ้ายมือเนี่ยเป็น Yaris ATIV ส่วนคันที่2เนี่ยเป็น Yaris ครับ ตัวที่เห็นเนี่ยนะฮะเป็นตัวท็อปทั้งคู่นะฮะก็คือรุ่น 1.2 Sport Premium นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Facelift 2020 แล้วนะฮะเป็นตัวที่ปรับมาใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะ ว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเริ่มจากตัวไหนก่อนดี เราไปที่โฟกัสตัว นู้นก่อนเลยแล้วกันนะก็คือ Yaris ตัวรุ่นแฮชแบ็กก็แล้วกันนะฮะว่ามันมีความแตกต่างอะไรยังไง แต่ที่แน่นอนอยู่แล้วคือเรื่องของ รูปโฉมนี่แหละนะฮะก็คือ Yaris ATIV จะเป็นตัวซาลูน ส่วน Yaris เนี่ยมันจะเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับผมนะฮะ นั้นจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวเราไปโฟกัสตัวนู้นก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Yaris นะฮะ Yaris ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อป 1.2 Sport Premium นะครับผมนะฮะ ก็เริ่มจากก่อนเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยนะจะสังเกตเลยคือไฟหน้าชุดนี้เป็น Fill LED นะฮะแล้วก็ใช้หลอดเป็นฮาโลเจนด้วย และที่สำคัญนะฮะตัวนี้มีไฟ Daytime Light นี่มาให้เป็น Light Guiding ด้วยนะฮะ ถัดมานะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าพร้อมเส้นโครเมียมนี่มาให้ด้วยนะฮะซึ่งมันก็จะขนานกันกับขอบแนวกันชนที่เป็นสีดำแล้วก็มีช่องรับลมที่เป็นช่องรังผึ้งด้วยนะครับผม แล้วตัวนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นตัวท็อปเนี่ยนะก็จะใส่เป็นเรดาร์เซนเซอร์ด้วยนะฮะหุ้มตรงโลโก้เลยเพียวๆนะฮะ แล้วก็ตัวท็อปเนี่ยก็จะให้มาเป็นไฟตัดหมอกเป็น fog lamp LED ด้วยนะฮะ คือถ้ามองจากโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะหลังจากที่เปลี่ยนกันชนหน้าแบบใหม่เนี่ยมันทำให้มีความรู้สึกเลยก็คือมันดูปราดเปรียวนะ ดูปราดเปรียวดูทะมัดทะแมงมากขึ้นด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยถึงจะไม่ใช่เป็น Black Roof ก็ตามแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อป นะฮะ ส่วนด้านข้างนะฮะก็ยังคงความเป็น Yaris อยู่เช่นเคยนะฮะถ้าเป็นสไตล์รุ่น แฮชแบ็กนะ ก็จะสังเกตเลยคือ หูกระจกมองข้างนะฮะพร้อมไฟเลี้ยวนะหุ้มสีดำนะ แล้วก็ถัดมาเลยคือว่าตัวแผงกันกระแทกด้านข้างเนี่ยยังใส่มาเป็น คลิปสเกิร์ตด้านข้างนี่มาให้เป็นคลิปสีดำเลยนะฮะตัวนี้มันให้มาเป็นจากโรงงานเลยล้วนๆเลยนะฮะ แล้วสำหรับในตัว Top ของรุ่น Sport Premium เนี่ยนะครับก็จะ ให้มาเป็นเสาอากาศ shark fin เลยนะฮะ ตัวนู้นก็จะให้มาเป็น shark fin เหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัว Top นะครับผมนะสำหรับตัวนี้รุ่นนี้ แล้วอีกทั้งเนี่ยไฟท้ายนะเป็นไฟท้ายแบบ ลาย guiding นะพร้อมไฟเบรก LED ด้วยนะครับผม แล้วสิ่งที่ Yaris ตัวใหม่เนี่ยนะสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือกันชนด้านหลังนี่แหละนะฮะ กันชนด้านหลังเนี่ยพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังมาเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวนี้มี diffuser ด้านหลังด้วยคือในช่วงทศวรรษของปี 2020 เนี่ย ก็จะฮิตเป็น diffuser หมดแล้วแทบทุกรุ่นทุกตัวทุกค่ายเลยนะฮะ สำหรับตัวนี้รุ่นนี้ แม็กอัลลอยลายนี้นะฮะเป็นแม็กอัลลอยขนาด 15 นิ้วนะฮะพร้อมกับยางรัดขนาด 185 60 R15 ลายแม็กชุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นลายแบบปัดเงาลายใหม่เลยนะฮะลายรุ่นนี้เนี่ยเป็นลายแบบ 6 ก้านคู่ด้วยนะฮะ คือลายชุดนี้เนี่ยถ้าให้มองรวมๆแล้วเนี่ยคล้ายๆเหมือนแบบลูกข่างเลยดูมันมีความคมดูมีลูกเล่นแล้วก็ และที่สำคัญเลยก็คือมันให้ความรู้สึกเลยมันดูดุดันดูเปลี่ยนบุคลิกไป อีกแนวหนึ่งเลยนะมันทำให้รถมันดูมีความรู้สึกเลยมันดูเปรี้ยวๆขึ้นนะรถมันดูเปรี้ยวขึ้นนะครับ ถ้าแม็กเป็นลายแบบนี้ แล้วก็ให้มาเป็นดิสเบรกหน้าด้วย ด้านหลังเป็นดัมเบรกนะครับผม นั้น เรามาชม interior กัน มือเปิดประตูเป็นแบบ smart key นะฮะไม่ต้องใช้กุญแจแต่ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่นะฮะ เมื่อจะสังเกตเข้าไปด้านในแล้วเนี่ยจะสังเกตเลยว่าในรุ่น Yaris ตัวนี้เนี่ยยังใช้เป็น โทนสีดำนะใช้เป็นโทนสีดำแล้วด้วยนะ แล้วก็ด้านบนก็ยังใช้เป็นหลังคาดำอยู่นะฮะ แผงประตูเนี่ยนะยังตกแต่งด้วยบุหนังนวมบ้างแล้วก็มี ลายตะเข็บเป็นสีน้ำเงินบ้างนะฮะแล้วก็สวิตช์ควบคุมกระจกหน้าต่างไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะให้เฉพาะแค่ออโต้แค่บานข้างคนขับเท่านั้นนะฮะ แล้วก็แผงสีดำก็เป็นพลาสติกนะฮะ มือเปิดประตูก็เป็นแบบ เมทัลลิกสีเทาดำด้วยนะครับผม เบาะคู่หน้านะครับปรับธรรมดานะฮะแต่เป็นเบาะหนังนะเบาะหนังแบบเจาะรูด้วยนะครับผม คือตัว Top ตัวนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่าชวนให้บอกส่วนประกอบว่าตัวนี้มันมีอะไรมีอะไรเลยก็แล้วกัน เริ่มจากพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มหนังแล้วก็มีตะเข็บสีน้ำเงินนี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัว เฉพาะของรุ่น Yaris ตัวนี้เลยโดยตรงนะฮะ แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง สวิตช์ควบคุมโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็มีสวิตช์ควบคุมหน้าจอ MID ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็มี Push Start นี้มาให้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่าใน รถเล็กเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่ใส่ระบบนี้เข้าไปด้วยคือ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนหรือว่า Lane Departure Alert นะแล้วก็มีระบบควบคุมการลื่นไถลมีระบบ Start Stop นะแล้วก็มีระบบเตือนก่อนเกิดการชนด้วยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมี Auto Light ตรงนี้มาให้นะแล้วก็มี lane sensor เป็นครั้งแรกนะครับที่รถเล็กเขาใส่ระบบอำนวยความสะดวกไว้ให้อย่างเหนียวแน่นและครบครันด้วยนะฮะ แล้วก็มาตรวัดนะครับเป็นเรือนแสงออปติตรอนนะฮะแล้วก็มีจอ MID ขนาด 4.2 นิ้วมาให้ด้วยนะครับผมนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เรียกกันว่ามันใส่ระบบอำนวยความสะดวกไว้เยอะแยะมากมายครบครันเลย ถัดมานะฮะเป็นจอทัชสกรีนขนาด 6.7 นิ้วพร้อมรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะแล้ววัยรุ่นสร้างตัวฮะยังมี ตัวที่เสียบ USB นะครับแล้วก็สามารถรองรับตัว Apple CarPlay ก็ได้ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เล่น Micro SD ก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวนี้นะจะเป็นแอร์ดิจิตอลแต่ปรับแยกซ้ายขวาไม่ได้นะ แล้วก็มีที่วางแก้วด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีตัวลูกเล่นอะไร นู่นนิดนี่นั่นหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเกียร์ชุดนี้เป็นเกียร์ Super CVTi หรือเกียร์ CVT นี่แหละนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีเบรกมือด้วยนะครับ สำหรับ Yaris ตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นเท้าพักแขนกลางเบาะหลังด้วยนะฮะ แล้วก็มีที่เก็บของนิดหน่อยกระจุกกระจิกไป นะฮะ แล้วก็มีช่องเสียบ 12 โวลต์ 120 วัตต์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังตกแต่งเป็นสีเงินด้วยนะฮะ มันเหมือนคล้ายๆแบบเงิน hairline อ่ะคล้ายๆแบบนั้นเลยอ่ะคล้ายๆเหมือนของ Revo Rocco ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม แล้วก็มีที่เก็บของนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็มีที่วางของบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นวางเอกสารหรือวางซองวางโบชัว อะไรแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยนะขอบอกตามตรงไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมีแอร์แบ็กทั้งหมด7ตัว7ลูกรวมบริเวณที่วางขาตรงใต้คนขับด้วยนะฮะ ตัวนี้มีกระจก มองหลังปรับลดแสงอัตโนมัตินี้มาให้ ตัวนี้จะมีตัว lane sensor แล้วก็มีตัว Toyota Safety Sense นี้มาให้ด้วยนะฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัวท็อปเขาเลย ตัวนี้มีกล้องหน้านะครับผมนะตัวนี้เป็นกล้องหน้า ไฟส่องแผนที่ครับ แล้วก็มีกระจกแต่งหน้าด้วยนะข้างคนนั่งมีให้แล้วแต่ไม่มีไฟส่องนะฮะ ข้างคนขับก็ให้ด้วยนะฮะ ใจดีมากนะครับผม ไปนั่งข้างหลังกันเลยบ้างดีกว่าแล้วกันนะฮะคือสำหรับตัว Yaris ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยนะก็จะเพิ่มเป็น Push Outlet L Push Outlet USB ขนาด 2.1 แอมป์ด้านหลังนี้มาให้แล้วนะครับผมแต่การวางขานี่ผมถือว่าโอเคนะเหลืออีกประมาณ1กำปั้นนะครับถือว่า สะดวกนะเวลาตอนโดยสารเคยนั่งรถของอาจารย์นะแต่มันก็กว้างๆกว่าหน่อยนึง หรืออาจจะไม่ได้แตกต่างอะไรมากนะถ้ามองจากมุม interior ตรงนั้นตรงนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะ Yaris ตัว รุ่น ตัวนี้เป็น Yaris อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับตัว Yaris ตัวนี้เนี่ย มันสามารถพับเบาะได้อยู่ที่ 60-40 นะครับผมนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูเลยก็กันแต่ขอดูคุณภาพของเบาะกันซะก่อนโอ้โห คุณภาพเบาะนี่ผมถือว่า ให้เต็ม10เลย มันดูเนียบมันดูเรียบร้อยมากขึ้นด้วยความที่เป็นตัว Top ซะด้วยนะแล้วก็มีไฟ ส่องห้องโดยสารด้วยนะครับตัวนี้มีมาให้เลยอย่างเสร็จสรรพเลยตัวนี้จะบุเป็นพรมอัดนะฮะเป็นสีดำด้วยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราจะพับเบาะดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เอาละครับก็จะสังเกตเลยว่าสำหรับ Yaris ตัวนี้เนี่ยนะ ข้อดีของตัวแฮชแบ็กเนี่ยนะฮะก็อยู่ตรงที่ว่าหนึ่งเลยก็คือมันสามารถปรับพับเบาะได้แบบ 60-40 จริงๆนะฮะ ซึ่งบางทีมันก็สามารถเพิ่มความจุได้ประมาณ 400 กว่าเกือบ 500 นะครับถ้าไม่พับเลยเนี่ยเนื้อที่จะอยู่แค่ประมาณ 200 ถึง 300 ลิตรนั่นแหละโดยประมาณนี้นะอันนี้คือกะด้วยสายตาเอา นะ เพราะว่าหน้าตาของ เจ้าเบาะตัวนี้เนี่ยเวลาพับลงแล้วเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างแบนราบหน่อยๆแต่วิธีการพับเนี่ยพับยังไงรู้ไหมฮะ ก็ดูที่สวิตช์ตัวนี้เอาก็แล้วกันนะฮะคือสวิตช์ตัวนี้แค่ให้กดลงแล้วก็ ดันเบาะลงมาแค่นั้นแหละจบนะครับ แต่สำหรับ Yaris ตัวรุ่น Yaris ที่เป็นแฮชแบ็กเนี่ย อันนี้กล้องหลังนะฮะ ก็จะเหมือนกับ Eco Car Phase 2เลยแต่ตัวนี้คือเป็น Minor Change ของจริงล้วนๆนะตัวนี้ดีคือมีกล้องหน้ากล้องหลังด้วย กล้องสองภาพด้านหลัง ตัวนี้มันก็จะมีแผงปิดหลังแผงปิดห้องสัมภาระนี้มาให้ด้วยนะตัวนี้จากโรงงานนะฮะ แต่ถ้าจะ ไม่ต้องการก็ สามารถเอาเชือกออกมาก็ได้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ เอาล่ะตัวนี้เนี่ยมันสามารถถอดแล้วเก็บใส่ไว้ที่บ้านก็ได้หรือในรถก็ได้แต่ถ้าทางออกที่ดีคือถ้าต้องการจุเยอะๆหรือต้องการขนต้นไม้เนี่ยจริงๆแผงตัวเนี้ยไปเก็บไว้ในที่บ้านก็ได้นะถ้ากรณีว่าบ้านไหนใช้ Yaris ตัวนี้เอาจริงๆมันถอดได้นะแล้วก็แขวนไว้ที่เดิม เอาล่ะเดี๋ยวจะแขวนไว้สู่สภาพเดิมอีกทีก็แล้วกันนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเวลาตอนใส่ไว้ที่เดิมหรือต้องการที่จะใช้ต่ออะไรแบบนี้แหละ ตัวเนี้ยมันจะแขวนทั้งสองฝั่งนะนี่คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะฮะ ตัวเนี้ยมันเป็นแผงบังสัมภาระนะฮะ ตัวนี้นะฮะสามารถเติมได้เฉพาะโซฮอล์95 หรือ E20 ก็ได้นะฮะตัวนี้มีความจุถังน้ำมัน 42 ลิตรครับผม สำหรับ Toyota Yaris นะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับจะใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะฮะเป็นเครื่องยนต์รหัส 3NR FKE นะฮะกำลังสูงสุดอยู่ที่ 92 แรงม้ากับแรงบิด 109 นิวตันเมตรนะครับซึ่งสำหรับตัวของ Yaris ตัวนี้เนี่ยจริงๆมันเปิดตั้งแต่ตัว Eco Car Phase 2 ไปแล้วนะฮะไม่เชื่อก็ไปลองย้อนคลิปเก่าๆของผมดูก็แล้วกันนะฮะแต่สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้อันนี้คือของล่าสุดนะฮะ ของล่าสุดล้วนๆรวมไปถึงหน้าใหม่ด้วยนะหน้าใหม่ที่เป็นสไตล์แบบ วัยรุ่นสร้างตัวครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะฮะ สำหรับ Yaris ตัวนี้เนี่ยระบบช่วงล่างนะฮะจะใช้เป็น MacPherson Strut นะฮะ ระบบกันสะเทือนด้านหลังนะฮะก็จะใช้เป็น Torsion Beam นะครับ Torsion Beam เนี่ยสังเกตไม่ยากหรอกครับเป็น ช่วงล่างแขนเดียวนะฮะเหล็กแขนเดียวล้วนๆนะฮะ แล้วก็มี coil spring ด้วย สำหรับรุ่นพี่อย่าง Yaris ตัวแฮชแบ็ก5ประตูในฐานะที่เป็นตัว Top สุดของรุ่นมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันหรือ HAC Yaris ตัวใหม่นี้ยังใส่ระบบ Toyota Safety Sense ลงไปตั้งแต่ระบบเตือนก่อนเกิดการชน PCS ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน LDA Yaris ตัวแฮชแบ็ก5ประตูนี้ เป็นอะไรที่ดูแล้วลงตัวกับทุกๆไลฟ์สไตล์ ปราดเปรียวทะมัดทะแมง มีระบบความปลอดภัยมาแบบเพียงพอ เน้นจุของได้ ปรับเปลี่ยนได้ทุกๆอิริยาบถ ตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ รักความสปอร์ตเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าอยากแตกต่างก็ต้องสีภายนอก two-tone นะครับ แต่ก็ต้องเพิ่มเงินอีก 5,000 บาทนะครับผม เอาละครับผมนะฮะ หลังจากที่พารีวิวเจ้า Yaris ตัวนี้เสร็จ เรามาดู Yaris ATIV กันบ้างดีกว่าแล้วกันนะครับ Yaris ATIV ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว Top เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น 1.2 Sport Premium เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเท่าที่สังเกตเลยคือ หน้าตาก็จะเหมือนกับรุ่นพี่อยู่แล้วล้วนๆ ผมคงไม่ต้องไปเจาะลึกอะไรมากมายด้วยนะฮะ เอาละ ไม่เจาะเดี๋ยวไม่ใช่พร้อมอยู่ดีเราอะ ไฟหน้าเป็น Fill LED พร้อม Daytime Light แล้วก็กระจังหน้ากันชนหน้าแบบใหม่มีไฟตัดหมอกเป็น fog lamp ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้เนี่ยยังมีเรดาร์เซ็นเซอร์ตรงนี้มาให้นะครับผมนะ ตัวสไตล์ของ Yaris ATIV เนี่ยมันก็คือเป็น saloon 4ประตูอยู่แล้วล้วนๆนะครับ ซึ่งก็จะมีdetail หน่อยๆ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะก็คือหูกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็หุ้มสีดำนะครับ แล้วก็ถัดมานะฮะเป็น คลิปสเกิร์ตข้างครับ เป็นสีดำด้วยนะ ก็จะเหมือนกับตัว Yaris รุ่นพี่อยู่แล้วล้วนๆ แล้วก็ถัดมานะฮะเสาอากาศเป็น shark fin ด้วยนะครับผม ซึ่ง ถ้าเทียบกับความสวยกับความหล่อเนี่ย ถ้าจะเอามีระดับก็ต้องเป็น Yaris ATIV ส่วนรุ่นที่ผมไปถ่ายไว้อะถ้าจะเอาหล่อก็ต้องเอา Yaris ไปเท่านั้นนะฮะ คือสิ่งที่ Yaris ATIV ตัวนี้เนี่ย ในฐานะที่เป็นตัว Top เนี่ย จะเห็นความชัดเจนเลยก็คือสปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็น ducktail ด้วย ducktail นี่ผมว่าชิ้นนี้ขนาดใหญ่มหึมาเลย เป็นเปรียบเสมือนกับปีกสปอยเลอร์ในตัวเลยนะ มันทำให้รถมันดูมีจุดเด่น แล้วมันทำให้ รู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย ใส่แล้วมันสวยขึ้นกว่าเดิมนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็แปลกใจนะสิใช่ไหมแปลกใจเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหลังนี่มาให้ แต่เสียดายมันไม่มีdiffuser เหมือน Yaris รุ่นพี่นะครับผมนะ ไฟท้ายก็เป็น Guiding Fill LED นะครับผมนะ ตัวด้านบนเนี่ย นะ ก็ให้ดูความแตกต่างไป มุกนี้อยู่ให้นานๆไปก่อนแล้วกันนะครับจะได้ชมนานๆไป นอกจากนี้เนี่ยแม็กอัลลอยก็เป็นแม็กอัลลอยขนาด15นิ้วอยู่แล้วยางที่ใส่เป็นยางขนาด 185/60 R15 นะ ลายชุดนี้เนี่ยนะก็เข้ากับตัว Yaris ATIV นะ Yaris ก็เข้าเหมือนกันนะเพราะว่ามันพิมพ์นิยมกัน ด้านหน้าเป็นดิสนะครับ ด้านหลังก็เป็นดำด้วยนะฮะ นั้นเรามาเชยชม interior ภายในกันมือเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะฮะ ข้างในก็จะเหมือนกับ Yaris รุ่นพี่นะฮะ แต่สิ่งที่ดูแล้วมันก็เหมือนกันนะ ตั้งแต่ตัว Auto Power Window ก็จะให้เฉพาะแค่ข้างคนขับ มือเปิดประตูก็จะเป็น สีเดียวกับไอตัวนู้นอยู่แล้วคือ เมทัลลิกสีเทาตรงที่มือเปิดประตู สิ่งที่เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลยคือ ตัวถ้าเป็น Yaris ตัวธรรม ตัวนู้นเนี่ยมันจะเป็น ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแหมลืมชื่อสนิทเลย เขาเรียกว่ารอยตะเข็บครับเป็นตะเข็บสีน้ำเงินแต่ถ้าเป็นตัว Yaris ATIV เนี่ยมันจะเป็นตะเข็บขาวนี่เองนะครับผมนะ ซึ่งก็ติดปากทั้งนั้นมีที่วางแก้วด้วยนะ แล้วก็สำหรับตัวของ Yaris ATIV เองเนี่ยนะ นอกจากตะเข็บขาวแล้วเนี่ย นะ มาตรวัดเป็น Optitron เหมือนกันนะเรือนแสง Optitron มีจอ MID ขนาด 4.2 นิ้วเหมือนกันนะครับสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงเหมือนกันสวิตช์ควบคุมจอ MID เหมือนกัน มี auto light ก็มี นะแต่ตัวนี้ lane sensor มีครับผม push start เหมือนกันครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือมีตัวเตือนเมื่อออกนอกเลนหรือว่า lane departure alert นะแล้วก็มีตัวสวิตช์ควบคุมการลื่นไถลมีเตือนก่อนเกิดการชนมีระบบ auto start stop ครับผมนะ แล้วก็จอ touch screen ขนาด 6.7 นิ้วด้วยนะครับแอร์ดิจิตอลเหมือนกันนะครับ แล้วก็เกียร์ชุดนี้เป็นเกียร์ Super CVTi ก็คือเกียร์ CVT นี่แหละนะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วด้วยคือทุกอย่างมันเหมือนกันคือสิ่งที่แตกต่างกันก็คืออย่างที่ผมบอกแหละก็คือ เรื่องของตะเข็บนะถ้าเป็น Yaris ตัวนู้นเนี่ยมันก็คือตะเข็บน้ำเงินแต่ถ้าเป็น Yaris ATIV เนี่ยมันคือตะเข็บขาวครับ นะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าตัวนี้เนี่ย Yaris ATIV เองเนี่ยมันจะใช้เป็น two-tone ด้านบนมันจะเป็นสีเทาอ่อนๆดูสบายตาถ้าเป็นตัวนู้นเนี่ยมันจะเป็นสีดำทมิฬหมดนะครับมันจะค่อนข้างกลมกลืนไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแหละนะฮะ แล้วก็การตกแต่งเหมือนกันนะเป็นสีเงินไฮไลท์ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเงินไฮไลท์นี่แหละนะการตกแต่งอะวัสดุดูก็รู้นะเป็นอลูมิเนียมไฮไลท์ด้วย ที่เก็บของ เก๊ะด้านข้างเหมือนกันครับผมนะเหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างเบาะก็เป็นเบาะหนังด้วยนะหนังเจาะรูโอ้ยเดี๋ยวนี้เบาะทำดีมากนะทรงเบาะดูปีกใหญ่ปีกใหญ่ดูอบกระชับนะขณะผมนั่งบางทียังไม่รู้สึกบ่นว่าเฮ้ยมันเมื่อยอย่างงู้นเงี้ยความเมื่อยไม่มีอ่ะกูตัดไปได้เลยนะสไตล์แบบนี้เป็นอะไรที่ชวนน่าค้นหานะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้มี ออโต้กระจกมองหลังปัดแสงอัตโนมัติ ตัวนี้มีตัว Toyota Safety Sense มาให้ควบคู่กับ lane sensor ด้วย รุ่นนี้มีกล้องหน้าด้วยนะครับนั่นแหละสิ่งนี้ขาดไม่ได้ด้วยนะฮะเป็นกล้องหน้าเลยล้วนๆแล้วก็มีไฟส่องแผนที่ นะครับ นี่ตัวนี้มีไฟส่องแผนที่ด้วย แล้วก็มี กระจกแต่งหน้าแบบเลื่อนเนี้ยผมชอบมากกว่าแบบพับนะ นี่ด้วย นี่ไงกระจกแต่งหน้ามีหมดนะฮะ ไม่มีปัญหาเลย ตัวนี้แอร์แบ็ก7ลูกนะครับเหมือนกับตัวนู้นเลย เอาละไปนั่งข้างในกันเลยดีกว่าแล้วกันนะฮะว่าตัวนี้ใครสะดวกสบายกว่ากัน ถ้าให้เทียบนะความรู้สึกส่วนตัวนะ อย่าง Yaris ATIV เนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณ1กำปั้นพอๆกันกับตัวรุ่นแฮชแบ็กเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ อีกทั้งนะฮะในตัวของ Yaris ATIV เองเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าการวางขาเนี่ยมันยังรู้สึกว่ายังกว้างสบายกว่าตัวแฮชแบ็กนะอันนี้คือหมายว่าความรู้สึกส่วนตัวนะฮะ อ่ะลืมบอกไปมีเท้าพักแขนกลางตรงนี้มาให้ด้วย เก๊ะด้านเก๊ะกลางนะแล้วก็ยัง บุด้วยตะเข็บขาวถ้าเป็น Yaris เนี่ยมันจะบุด้วยตะเข็บน้ำเงินแต่ถ้า ATIV แบบระบุ บุตะเข็บขาวนะฮะ มี ช่องเสียบ 2.1 แอมป์นะช่องเสียบ USB 2.1 แอมป์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มีกล้องมองหลังด้วย กล้องวงจรปิดรถยนต์ด้านหลังด้วย ตัวนี้มีมาให้เลยนะฮะ นี่เลยตัวนี้คนดูเยอะหน่อยนะฮะ แต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามัน พับลงไม่ได้นะ น่าจะพับลงไม่ได้นะ น่าจะแบบติดตายเลยก็ได้นะ เพราะมันไม่มีส่วนไหนที่มันแบบดึงองลงมาได้เลย รถเล็กเนี่ยต้องทำใจนิดนึงไม่มีทับแขนกำเบาะหลังนะครับ การตกแต่งก็คล้ายๆกันแต่ต่างแค่ลายตะเข็บนิดนึง นะครับ
แล้วถ้างั้น96
สักครู่นะฮะ
ตัว มันก็จะเป็นเบาะแดง
สำหรับ Yaris ATIV ตัวนี้เนี่ยนะครับก็บอกได้คำเดียวว่าเนื้อที่ความจุเขาเนี่ยมันเยอะกว่าแฮชแบ็กก็ตรงที่ว่าเนื้อที่ในการวางของนี่เองนะฮะ คือมันดูค่อนข้างกว้าง แล้วก็ลึกด้วยนะ ดูแลวให้ความรู้สึกว่ามันลึกนะ จุกระเป๋าเดินทางได้ประมาณ2ใบเต็มๆได้เลยนะเนี่ย ผมว่ามันก็คือข้อดีของซาลูนมันคือเสน่ห์ นะครับแบบนี้ มีกล้องส่องภาพด้วยนะครับ
อย่างที่เราเห็นบนถนนเนี่ยดูอย่างเอาผ่านนั้นขึ้นสด
ตัวนี้สามารถรองรับได้ตั้งแต่โซฮอล์ E20 แล้วก็ออกเทน 95 ได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยความจุถังน้ำมัน 42 ลิตรนะครับ สำหรับ Yaris ATIV รุ่น Top สุดนี้ มีระบบความปลอดภัยเหมือนรุ่นพี่ทั้งออปชั่นมาตรฐานต่างๆ สิ่งที่ Yaris ATIV ที่ยังคงมีเสน่ห์อยู่ก็คือความมีระดับ และราคาที่จับต้องได้นี่เอง ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน ช่วงล่างพิมพ์นิยมกัน แต่สำหรับ Yaris ATIV นี้ สิ่งที่กระผมชอบก็คงนึกถึงปีกสปอยเลอร์หลัง ducktail สีดำที่ดูใหญ่สะใจดีครับ เสริมหล่อด้วยสเกิร์ตหลังมาให้เป็นของตบท้ายอีกด้วยนะครับผม หลังจากที่ได้ดูกันมาทั้ง 2 ตัวและ 2 รุ่นนี้นะฮะ 2 แบบ 2 สไตล์นะฮะ โดยเฉพาะ Yaris ที่เป็นตัว Top ทั้งคู่ในรุ่น 1.2 Sport Premium เนี่ยนะครับ เริ่มจากตัว Yaris ATIV ก่อนเลยแล้วกัน Yaris ATIV ตัวนี้เนี่ยนะครับ ราคานะครับจบอยู่ที่ 674,000 บาท แต่ตัวที่รีวิวไว้เป็นสีขาว Platinum White Pearl นะฮะ บวกเพิ่มอีก 7,000 รวมกันแล้วนะครับ จบอยู่ที่ 681,000 บาทนี่เองนะฮะ ส่วนคัน Yaris ที่เป็นรุ่นพี่อยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Top เหมือนกัน ราคาก็จบอยู่ที่ 679,000 บาท เมื่อบวกขาวอีก 7,000 ก็รวมกันแล้วอยู่ที่ 86,000 บาทนี่เองนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ เรียกกันได้เลยว่า แล้วแต่ผู้บริโภคแล้วกันนะว่าจะเลือกสไตล์แบบไหนอะไรยังไงนะฮะ คือสำหรับ Yaris ตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าทำไม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 6.79 แสนบาท แต่ทำไมตัว ATIV ราคาถึงเริ่มต้นที่ 6.74 แสนบาท ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยราคาส่วนต่างเนี่ยมันอยู่ที่ 5,000 บาทนี่เองนะฮะ ซึ่งมันก็จะ แล้วแต่นะฮะว่าแล้วแต่เลือกตามสไตล์ใครสไตล์มันนะฮะว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงมากกว่า นะครับผมนะ นั้นต้องขอขอบคุณ Toyota PS Enterprise มาให้ด้วยนะฮะที่ ให้ความสะดวกนะครับในการถ่ายทำในการรีวิวรถด้วยนะครับผมนะ จริงๆตัวเนี้ยเคยมา 2-3 รอบแล้วนะครับแต่วันนี้มาถ่ายให้ดูนะฮะเพราะว่าวันนี้ ถ่ายทั้ง2คันด้วยนะฮะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ประจบกันดีนะอะไรอย่างนี้นะ ดูกันยาวๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามนะฮะ900 Subscribe ด้วยนะครับผมนะขอให้ได้สัก 1,000 sub ไปเลยก็แล้วกันนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะ ถ้าหากใครชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ผมลงไป แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะฮะสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ